สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ ร้านของเราเนี่ยมีแต่เครื่องประดับมือสองงานเก่างานโบราณแท้ๆนะครับ ที่สภาพดีแล้วก็พร้อมใช้งานที่สำคัญราคาสวยด้วย ถ้าพี่ๆนะครับชอบแล้วก็รักงานเก่างานมือสองเนี่ยกดติดตามช่องไว้ได้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กดติดตามช่องแล้ว กดไลค์กดแชร์รัวๆให้กับต้นและนิกด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีของมาฝากพี่ๆนะครับเป็นงานจิวเวลรี่แล้วก็ เป็นงานทั้งงานเก่าแล้วก็งานที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ทุกชิ้นอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็สวยเหมือนเดิมไปชมกันครับ เรามาเริ่มกันที่งานชิ้นแรกเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับ กับงานแหวนเพชรลูกโลกประดับเรือนยอดด้วยทับทิมเนื้อแก้วนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวมอยู่ที่ 6.41 กรัมประดับด้วยทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วเม็ดใหญ่นะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรลูกโลกเม็ดใหญ่เช่นเดียวกันอีก 12 เม็ดรวม 1.49 กะรัตหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 1.8 คูณ 1.9 เซนติเมตร ขนาดแหวน 55 ราคาขายนะครับ 28,500 บาท ดีงามเหลือเกิน น่ามีไว้ใช้เหลือเกินครับสำหรับแหวนวงนี้นะฮะ ถ้าพี่ๆเนี่ยเป็นคนชอบงานพวก เพชรซีกเพชรลูกโลก วงนี้นะครับ พี่ๆรีบกดจอง รีบกดสั่งซื้อมาได้เลย ต้นบอกเลยว่าสวย เห็นทีแรก เราก็รู้สึกเลยว่าวงนี้สวยนะครับสำหรับตัวแหวนเนี่ยก็คือตัวเรือนมาในสภาพที่ดี แล้วก็ตัวเรือนมีคุณภาพก้าน แล้วก็ตัวเรือนทองเยอะหนาแข็งแรงนะครับ แล้วก็ฉลุลายได้อย่างสวยงาม ส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยใช้เพชรลูกโลกเม็ดใหญ่ เป็นเพชรแบบไม่รองซับเล่นไฟดีนะครับ แล้วก็ตรงกลางเรือนยอดจะประดับด้วยทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วสีชมพูหวานมากๆ อย่างนี้นะครับก็คือใส่ยังไงก็สวย โดยเฉพาะถ้าพี่ๆเป็นคนที่ชอบ แต่งตัวนะครับ ออกแนวแบบไทยนิดๆ หรือว่าผสมผสานอะไรอย่างเงี้ย แหวนวงนี้นะครับ จะทำให้พี่ๆปังแน่นอน งานสวยงานหวานละมุนแบบนี้ รีบกดสั่งซื้อมาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานแหวนไพลินซีลอนนะครับ ประดับด้วยเรือนเพชร สไตล์ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นงานที่เก๋แล้วก็มีดีไซน์เรียบโก้ดูดีมากๆ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 11.45 กรัมประดับด้วยเม็ดยอดจะเป็นไพลินซีลอนนะคะ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร 25 เม็ด รวม 50 ตังค์หน้ากว้าง 1.2 คูณ 2.0 เซนติเมตร ขนาดแหวน 60 ราคาขาย 9,500 บาท ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลย ตัวไพลินซีลอนเนี่ยมีพี่ๆหลายท่านนะน่าจะอยากถามต้นว่าเอ๊ะ ประมาณกี่กะรัตอะไรประมาณนี้ต้นไม่ได้แกะชั่งนะครับ แต่ว่าดูจากสายตาวัด ขนาดจากสายตาน่าจะมีกะรัตกว่าขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวสีของไพลินซีลอนเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินใสเลย สีเฉดแบบนี้สวยแบบนี้แล้วก็อยู่บนตัวเรือนที่มีดีไซน์เรียบโก้นะครับ ดูดีมากๆ ด้านข้างแหวนเนี่ยเขาก็จะทำเป็น เล่นลายนะครับ แกะลายเป็นแถวด้านข้างฝั่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งก็เรียบส่วนด้านบนเนี่ยเขาจะทำดีไซน์นำเพชรมาจับขอบด้านบนเพื่อตัดกับสีของตัวเรือนทองนะครับ งานดีจริงๆ ทองด้านบนเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบพ่นทรายมีดีไซน์เข้าไปอีกใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงครับ โดยเฉพาะพี่ผู้ชายนะครับ ถ้าสมมุติว่า ชอบงานแบบเรียบๆแล้วก็อยากได้แหวนไพลินสวยๆสักวงหนึ่งไม่ต้องเน้นเพชรเยอะเน้นดีไซน์แบบเรียบๆวงนี้รีบกดสั่งซื้อมาเลยนะครับ มาต่อกันที่งานแหวนบุษราคัมบางกะจะเหลี่ยมประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.77 กรัม ตรงกลางเม็ดยอดจะประดับด้วยบุษราคัมบางกะจะ ขนาด 2.35 กะรัตนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรจำนวน 52 เม็ดรวม 1.18 กะรัต หน้ากว้าง 1.6 คูณ 2.0 เซนติเมตร ขนาดแหวน 54 ราคาขายนะครับ สุดคุ้มมากๆ 36,500 บาท ใส่เต็มหน้านิ้วกันไปเลย แล้วก็ราคาก็สวยตาม ตัวของความสวยงามของตัวเรือนจริงๆ ตัวชิ้นงานนะครับก็คือจะดีไซน์แบบเรียบๆ โดยนำบุษราคัมบางกะจะนะครับ จะเป็นสีเหลืองแกมน้ำตาลเฉดของบุษราคัมจะเป็นแบบนี้นะครับ มาประดับด้วยเพชรล้อมเพชร 2 ชั้น เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีครับ ตัดกับสีของบุษราคัมได้อย่างลงตัว ส่วนก้านแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีครับ งานดีมีไว้ใช้นะครับ ทั้งการใส่ติดนิ้วหรือว่าใส่ออกงาน ที่สำคัญหน้าแหวนเนี่ยเขาจะ หน้าแหวนดูใหญ่นะครับ เวลาเราใส่เนี่ยก็จะทำให้แบบเหมือนเราใช้ออกงานแบบใหญ่ๆได้ หรือว่าไปงานแต่งงานบวช หรือว่างานอะไรที่ว่าต้องแต่งตัวสวยๆเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้เราก็ใช้แหวนวงนี้ได้นะครับ ราคาถูกแอบกระซิบ แต่ไม่ได้กระซิบหรอกบอกเลยว่าวงนี้ราคาถูก 30,000 กว่าบาท ได้หน้าแหวนแบบนี้ถือว่าน่าซื้อแล้วก็น่ามีไว้ใช้มากๆ กด CF มาเลยนะครับ เรามาต่อกันที่แหวนกรีนทูมาลีนประดับด้วยเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 3.99 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยกรีนทูมาลีนนะครับ แล้วก็ประดับเพชร 16 เม็ด รวม 56 ตังค์หน้ากว้าง 1.2 คูณ 1.7 เซนติเมตร ขนาดแหวน 52 ราคาขายส่งต่อเพียง 19,950 บาท เป็นแหวนที่น่ารักนะครับ ใส่แล้วเหมือนเจ้าหญิงเลยสำหรับแหวนกรีนทูมาลีนวงนี้ ตัวกรีนทูมาลีนเนี่ยเขาจะเป็นอัญมณีแห่งโชคนะครับ ก็คือจะนำมาซึ่งโชคลาภแล้วก็ความโชคดีต่างๆ ใส่เอาเคล็ดใส่ติดนิ้วได้เลย แล้วก็ตัวเพชรที่มาประดับเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้เลยนะฮะ ส่วนก้านแหวน อยู่ในสภาพที่ดีครับ ก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนไม่บุบบี้นะครับ สีความขาวความเล่นไฟของเพชรช่วยขับตัวทูมารีนนะครับ สีเขียวเข้มเนี่ยให้มีความโดดเด่นแล้วก็น่ามองมากๆ ทูมารีน สีแบบนี้นะครับ สีของเขาจะโดดเด่นแล้วก็สะดุดตาดูมีเสน่ห์ดูลึกลับน่าค้นหานะครับ น่ามองในทุกๆโอกาสจริงๆ พี่ๆนะครับที่กำลังมองหาแหวนไว้ใส่ติดนิ้วเอาเคล็ดสักวงหนึ่งแหวนกรีนทูมาลีนวงนี้น่ามีไว้ใช้ราคาถูกด้วย กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานแหวนเพชรลายเกลียวนะครับ วงนี้เป็นอีกหนึ่งวงที่ได้เพชรเม็ดใหญ่แล้วก็มาในราคาที่น่าซื้อนะฮะ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 4.78 กรัมประดับเพชร รวมทั้งวงนี้อยู่ที่ 1.08 กะรัตแบ่งเป็นเพชรยอดเม็ดใหญ่เลย 1 เม็ดขนาด 28 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรย่อยอีก 26 เม็ดรวม 80 ตังค์หน้ากว้าง 0.9 คูณ 1.9 เซนติเมตร ขนาดแหวน 50 ราคาขายคุ้มมากๆ 29,500 บาท รีบกด CF รีบกดสั่งซื้อมาได้เลยสำหรับพี่ๆนะครับที่ ชอบงานจิวเวลรี่นะครับกำลังมองหาแหวนจิวเวลรี่แหวนสักวงหนึ่งเนี่ยไว้ใส่ติดนิ้ว เน้นเพชรเม็ดใหญ่หน่อยนะครับในราคาที่ไม่แพงวงนี้นะครับอยู่ในงบประมาณของพี่ๆแน่นอน 20,000 กว่าบาทนะครับเกือบ 30,000 เนี่ยแต่พี่ๆได้เพชรเม็ดใหญ่ก็คือตรงกลางย้ำอีกทีว่า 28 ตังค์แล้วก็ไม่ขี้เหร่ด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ทั้งเพชรเม็ดใหญ่แล้วก็เพชรเม็ดเล็กนะครับประกายน้ำเพชรแวววาวสดใสนะครับสวยงามจะทำให้พี่ๆสุกสกาวแล้วก็โชนแสงเวลาพี่ๆหยิบมาใส่แน่นอนตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดีครับก้านแหวนหนาตับเลยก็คือก้านแหวนไม่บางนะครับแล้วก็น้ำหนักทองเนี่ยดีดีไซน์แบบเรียบๆใช้งานกันได้บ่อยๆกดสั่งซื้อกด CF เข้ามาได้เลยนะครับ เรามาเติมความหวานกันกับแหวนดอกพิกุลเพชรแถวนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.16 กรัมประดับด้วยเพชร 45 เม็ดรวม 1.17 กะรัต หน้ากว้างแหวน 0.9 คูณ 1.8 เซนติเมตร ขนาดแหวน 54 ราคาขายส่งต่อคุ้มมากๆ 28,900 บาท เป็นแหวนที่กลมกล่อมลงตัวทั้งความหวานแล้วก็ความสวยงามนะครับ ลงตัวมากๆเลย ชิ้นงานเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาแบบ เหมือนแหวนเจ้าหญิงอีกหนึ่งวงนะครับ ก็คือจะทำเป็นดอกพิกุลเพชรเนี่ย 3 ดอกด้วยกัน แล้วก็เรียงเป็นแถวอยู่ด้านบน แล้วก็ตัดด้วยขอบเพชรที่ด้านข้างแบบนี้นะครับ เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้ ส่วนก้านแหวนอยู่ในสภาพที่ดี ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดี แล้วก็พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันฮะ ความแวววาวน้ำเพชรเนี่ยมาเต็มเลย เห็นไหมครับ ก้านแหวนตัวเรือนแหวนแบบนี้ใส่ติดนิ้วได้ พี่ๆหลายท่านนะครับ อาจจะกำลังมองหาซื้อของขวัญนะครับ หรือว่าของวันเกิดให้กับคุณแม่ หรือว่าคนที่พี่ๆรักนะครับ วงเนี้ย ต้นแนะนำเลย เพราะว่าซื้อแล้วได้ใช้ ซื้อแล้วได้ใส่ สวยๆในทุกวันแน่นอน เพราะว่าดีไซน์ของเขาเป็นแหวนดอกพิกุลเนี่ย เป็นแหวนร่วมสมัยใส่ได้ทุกวัน กด CF มาเลยครับ เรามาต่อกันที่งานแหวนเพชรนะครับ หน้าใหญ่ๆ ไว้ใส่เต็มนิ้วกันบ้าง ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 12.96 กรัม ประดับด้วยเพชร 153 เม็ด รวม 3.30 กะรัตนะครับ หน้ากว้าง 2.3 คูณ 2.0 เซนติเมตร ขนาดแหวน 55 ราคาขายสุดคุ้มมากๆ 75,000 บาท ใส่เต็มหน้านิ้วนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเหมือนปลอกเพชรเลย ทำเป็นลายเรียงแถวทั้งหมดจำนวน 5 แถว เพชรที่ประดับทั้งเพชรเม็ดใหญ่แล้วก็เพชรเม็ดเล็ก ขาวเล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้เช่นเดียวกัน ก้านแหวนหนาไม่บางนะครับ แล้วก็ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดี แหวนแบบนี้เหมาะมากๆที่จะเป็นแหวนไว้ใช้นะครับ ใส่ออกงาน เน้นความเต็มหน้านิ้ว เห็นไหมครับ ความแวววาวของเพชรที่พี่ๆเห็นเนี่ยก็คือต้นถ่ายกับแสงธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ถ่ายกับแสงไฟก็คือเป็นแสงธรรมชาติเลย สีน้ำเพชรเนี่ยจะใกล้เคียงกับของจริงก็คือแวววาวแบบนี้นะฮะ ถ้าพี่ๆเป็นคนชอบงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์ แหวนที่เป็นทรงแถวดีไซน์แบบนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณามากๆ ใส่แล้วดูเก๋นะครับ แล้วก็ดูเป็นชิ้นเป็นอัน ใส่แล้วดูแบบน่ามองดูสะดุดตา ที่สำคัญราคาสวยด้วย แค่เพชรก็ไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้กด CF มาเลยครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันกับงานจี้น่ารักน่ารักกันบ้างนะครับ กับจี้หัวใจทับทิมสยามประดับเพชร งานเก่าตัวเรือนทองคำ 75-90% น้ำหนักรวมนะฮะ อยู่ที่ 1.92 กรัม ตรงกลางเนี่ยเขาจะประดับด้วยทับทิมสยามหัวใจ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบจำนวน 46 เม็ด รวม 46 ตังค์หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ 1.3 คูณ 1.9 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเบาหวิว น่าซื้อที่สุดเพียง 9,950 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานน่ารักบอกเลยนะครับว่ามีพี่ๆหลายท่านเนี่ยให้ต้นหา เครื่องประดับที่เป็นทับทิมสยามหรือว่าสะสมงานทับทิมสยามอยู่ ชิ้นนี้ห้ามพลาดเลยเป็นทับทิมสยามหัวใจสีแดงนะครับ สีแดงเข้มเลย แล้วก็ตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบงานเก่าก็คือทำเป็นรูปหัวใจแล้วใช้เพชรกุหลาบมาประดับ งานดีเป็นขนาดน่ารักน่ารักกด CF มาเลยครับ มากันที่งานชิ้นสุดท้ายนะคะประจำวันนี้ก็คือจะเป็นแหวนโอปอลออสเตรเลียประดับด้วยเรือนเพชรลายพันธุ์พฤกษา งานสวยตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาวนะครับ 75% น้ำหนักรวม 5.57 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยโอปอลออสเตรเลีย พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร 26 เม็ดรวม 52 ตังค์หน้ากว้าง 1.0 คูณ 2.0 เซนติเมตร ขนาดแหวน 56 ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆ 21,500 บาท พี่ๆ นะครับที่ชอบนะครับงานโอปอลเนี่ยจะทราบดีเลยว่าโอปอลออสเตรเลียเป็นแหล่งของโอปอลที่ดีแหล่งหนึ่งในโลกเลยนะครับ ก็คือสีของเขาเนี่ยจะมีมิติแล้วก็สวยงามมีเหลือบอะไรแบบลงตัว คือจะสวยพูดได้เลยว่าสวยสำหรับโอปอลออสเตรเลียนะครับ แล้วก็เพชรที่ประดับ ขาวแล้วก็เล่นไฟดีอยู่บนตัวเรือน อย่างที่ต้นบอกเลยว่าสวยงามจริงๆ กดจองมาเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ วันนี้นำมาลงให้พี่ๆชมเนี่ยอาจจะ ไม่จุใจมากแต่ว่าก็มีแต่งานสวยๆนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เราก็มีอัปเดตเช่นเคยครับ ในวันพรุ่งนี้ก็อัปเดตในช่วงบ่ายนะครับ เราก็พบกันอีกเช่นเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการสั่งซื้อเนี่ยง่ายมากๆเลยแคปรูปภาพครับ แล้วก็กดส่งมาทางไลน์วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ แล้วพบกับการอัปเดตของสวยๆในวันพรุ่งนี้ภาคบ่าย แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย